สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนิกจากช่อง water stay กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทัวร์เกาะแรก ตรงนี้จะเป็นจุด save ของเกาะแรกนะครับ จุด save ของเกาะ starter นั่นเอง ต่อไปคือ ตรงนี้จะเป็นที่สุ่มเผ่านะครับ ซึ่งเราจะสุ่มเผ่าได้ด้วยการใช้ Robux เก้าสิบ หรือไม่ก็ ห้าร้อย gem นะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นที่สุ่มผลนะครับ ก็การสุ่มผลหนึ่งครั้งจะเสีย ยี่สิบห้า gem นะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นคนขายคาตานะนะครับ เดี๋ยวทำคลิปแยก ต่อไปอันนี้คือที่ขายผลบิงก๊าซถาวรแล้วก็ที่ขายผลเคอร์เซอร์กับเออเสีย Robux อย่าไปสนเลยนะครับ แล้วเรามาเริ่มไปดูจุดฟาร์มได้เลย จุดฟาร์มแรกเลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่ห้าเราต้องตีฟอปป้าห้าตัวนะครับ แล้วก็ฟาร์มตรงนี้ถึงเลเวลยี่ห้าครับ อืมอืมพอเรายี่ห้าครับ เราก็มาตี Diamond Floppa นะครับ จนเวลห้าสิบนะครับเราต้องตี Diamond Floppa ห้าตัวครับถึง quest ที่มีพอเราเวลห้าสิบแล้วเราต้องเราก็ต้องมาตี dog นะครับ เราตี dog ห้าตัวครับ ฟาร์มจนกว่าเราจะเวลหนึ่งร้อยนะครับพอเราเวลหนึ่งร้อยครับ เราสามารถรับ quest บอส Popcat ได้ และเราสามารถฆ่า Popcat ได้นะครับ ก็ฆ่าเขานะครับนั่นนะครับ เราก็สามารถมาดูเรือได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เสกเรือของตอนนี้ครับ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย